กรุงศรีอยุธยา เมืองหลวงที่รุ่งเรืองกว่า 400 ปี สุดท้ายต้องพบจุดจบที่โลกไม่ลืม จากเมืองแห่งความรุ่งเรือง สู่สมรภูมิที่กลายเป็นตำนานแห่งการล่มสลาย นี่คือเรื่องราวสงครามที่ทำให้สยามต้องพลิกหน้าประวัติศาสตร์ เหตุใดพม่าจึงหนายตาอยุธยา คำตอบอยู่ที่ความรุ่งเรืองและทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ ความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยาและพม่ามักเต็มไปด้วยความตึงเครียด สงครามเกิดขึ้นหลายครั้ง เมื่อถึงสมัยพระเจ้าเอกทัตบ้านเมืองอ่อนแอ ขุนนางแตกแยก กลายเป็นโอกาสทองของศัตรู ปีพ.ศ. 2310 กองทัพพม่ายกทัพใหญ่กว่า100,000 นายล้อมกรุงอยุธยา ชาวเมืองถูกเกณฑ์สร้างแนวป้องกันและเตรียมสู้เพื่อบ้านเมือง สงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่เหมือนครั้งใดในอดีต กองทัพพม่าตั้งค่ายรอบอยุธยา ปิดล้อมเส้นทางอาหารทำให้เมืองเริ่มขาดแคลน ในเมือง ผู้คนอดอยาก ต้องกินแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงเพื่อเอาชีวิตรอด กองทัพสยามสู้สุดกำลัง มีการใช้ไฟและปืนใหญ่ป้องกันเมือง แต่กองทัพพม่ามีกำลังเหนือกว่า ทั้งจำนวนพลและอาวุธ วันที่ 7 เมษายน พ.ศ. 2310 ประตูเมืองถูกทำลาย ไฟลุกท่วมทั่วกรุง วัดวาอาราม พระราชวังถูกเผาทำลาย เหลือเพียงเถ้าถ่าน สมบัติและศิลปกรรมล้ำค่าถูกปล้นสะดมไปยังพม่า ประชาชนถูกกวาดต้อนเป็นเชลยศึก หมู่บ้านรอบเมืองร้างสิ้นชีวิต เสียงระฆังวัดที่เคยกังวาน กลับเหลือเพียงเงียบงันของซากปรักหักพัง อยุธยา เมืองที่เคยรุ่งเรืองที่สุด ต้องล่มสลายลงในกองเพลิง นี่คือจุดสิ้นสุดของอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ยาวนานกว่า 4 ศตวรรษ หลังการเสียกรุงศรีอยุธยา ชาวสยามแตกสลาย บางส่วนหลบหนี บางส่วนถูกกวาดต้อน ศิลปวัฒนธรรมจำนวนมากสูญหาย ถูกเผาหรือขนย้ายไปจากแผ่นดินไทย แต่ในความพินาศก็ยังมีแสงแห่งความหวัง ผู้นำไทยหลายคนเริ่มรวมพลเพื่อตั้งบ้านเมืองใหม่ และในไม่ช้าจะเกิดกรุงใหม่ กรุงธนบุรี การเสียกรุงศรีอยุธยาไม่ได้หมายถึงการสิ้นชาติ แต่คือบทเรียนแห่งความสามัคคีที่ต้องสืบต่อ นี่คือเรื่องราวสงครามที่เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์สยาม ถ้าคุณชอบสารคดีประวัติศาสตร์ไทย อย่าลืมกดติดตามและพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ